สวัสดีครับพี่ก้อย โต๊ะประชุมโต๊ะมงคล เจรจางานสำเร็จ ปิดออเดอร์รัวๆนะครับ ลูกน้องเชื่อฟังผู้ค้าแสนดีเห็นไหมครับพี่ สวยกิฟไม่สวยไม่กิฟผมก็ไม่รู้จะทำไปทำไม ให้ดูโดยรอบก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูความละเอียดอีกทีนึงนะครับเนี่ย เห็นไหมเปิดหัวเห็นหัวเลยไม่ต้องมีไม้มาปิด เพราะถ้าไม้ไม่ดีมันก็ต้องปิดหัวท้ายใช่ไหมอันนี้ไม่ไม่ฮะ กิฟจริงๆนี่ยังไม่เสร็จนะพี่อีกร้อยแปดขั้นตอนครับพี่ให้พี่ดูเฉยๆครับ สวยกริบไม่ดีก็ไม่รู้จะทำไปทำไมฮะทำแต่ของดีๆของมงคลที่เป็นสิริมงคล กว้างเอาไซส์ด้านกว้างสุดฮะประมาณเมตรสิบ ตรงกลางประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ท้ายประมาณเก้าสิบเซนเห็นไหมครับพี่ผมบอกแล้วว่าลายสวยมาก เห็นลายภูเขาเลยไหมพี่หายาก ไม่ได้ยากธรรมดายากมากพี่แล้วเรียมเชียมยังไม่เสร็จนะฮะอีกร้อยแปดขั้นตอนฮะ อันนี้แล้วตัวนี้สีเป็น สีของ เดนมาร์กเทคโนโลยีเฉพาะทางจาก WP Furniture นะครับ ตัวนี้ปกติมันสิบสองเซนแต่หาใส่บนใส่ล่างแล้วเหลือสิบเอ็ดเซนเหลือไม้เยอะมาก ตัวนี้เมตรสิบนะครับพี่สวยคือกว้างที่สุด เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าทั่วไปตัวเนี้ยเขาจะปิดหัวไม้ อันนี้ไม่ต้องปิดโชว์กันไปเลย โชว์กันแบบสวยๆไปเลยพี่ ราคา modern มากครับพี่ สวยมากข้างล่างเรียมเฉียบนี่นี่อีกร้อยแปดขั้นตอนนะพี่ก้อย ไม่ไม่เนียบไม่ดีก็ไม่รู้จะทำไปทำไม แล้วก็อันนี้ราคาพิเศษ วี พี ให้พี่ครับ สวยกริบ ดูช้าๆนะครับเนี่ย นี่ยังไม่เสร็จนะฮะนี่ยังเป็นเงาอยู่ ลงให้มันซึมลึกเนื้อไม้ไปเรื่อยๆ เพราะสีตัวนี้เป็นสีของเดนมาร์ก ไม่ร่อนพลาสติก เทคโนโลยีเฉพาะทางจาก WP Furniture นะครับ ถ้าไม่เนี้ยบไม่ดีเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลากบันไดมาถ่ายที่ให้พี่เห็นในมุมสูงนะครับ สักครู่นะครับ เนี่ยครับพี่ ลายเป็นภูเขาเลยครับ ไม่ได้สวยธรรมดานะครับ สวยมากครับพี่ เหมาะกับพี่เหมาะกับสถานที่ของพี่มาก ยาวเมตรสี่เมตรยี่สิบครับพี่ หนาตึ๊บ สวยแล้ว modern เดี๋ยวถ่ายมุมไกลให้ดูนะขออนุญาตลากบันไดออกก่อนเห็นไหมครับเนี่ย modern มาก ขาสวยมาก top สวยมากเป็นแผ่นเดียว ไม่ได้เนี้ยบธรรมดา ไม่ได้เลี่ยมนะเลี่ยมเชี่ยมมาก นี่ราคาพิเศษนะที่ให้พี่เนี่ย บอกไว้ก่อน ต้องขอจากทางฝั่งพม่ามาให้พี่เลยนะพี่ ไม้แห้งมากๆเลยนะครับเนี่ยนะ สวยกริบ งดงามจากภายในสู่ภายนอกนะครับพี่ ไปกันช้าๆไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ย ไม่เนียบไม่ดีก็ไม่รู้จะทำไปทำไมครับ ทำแต่ของพรีเมียมอย่างเดียวครับพี่ ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดแล้วเป็นไม้มงคลด้วย เงินพี่หาได้แต่ไม้หาไม่ได้แล้วนะฮะ เป็นสิริมงคล เกิดทรัพย์ เกิดมรรคเกิดผลเกิดโชคลาภไม้มงคลขาสวยกิ๊บ ดูขาขาดโอ้ กิ๊บมากเลยนะครับเนี่ยเป็นสองไทยจากที่สวยมาก ไม่ดูไม่เนียบไม่ดีก็ไม่รู้จะทำทำไมครับ ทำแต่ของดีๆนะครับ สักครู่นะครับดูดีนะครับ สวย อันนี้สวยธรรมดา สวยมากแต่ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนนะครับพี่ อันนี้ต้อง พ่นให้ดูดลึกลงเนื้อไม้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นสีของเดนมาร์กเทคโนโลยีเฉพาะทางจาก WP Furniture นะครับลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดฮะ และเป็นไม้มงคลฮะเกิดมรรคผลโชคลาภสิริมงคลไม้แห่งโชคลาภไม้มงคลมีแปดชนิดหนึ่งนั้นคือไม้สักทองครับไม้แห่งศักดิ์แห่งศรีไม้แห่งโชคลาภครับ อำนาจวาสนาบารมีครับพี่รวยอยู่แล้วก็จะรวยยิ่งขึ้นยิ่งทำความดีทำบุญเยอะๆก็จะส่งเสริมบารมีไปอีกครับ นี่ผมขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับพี่ก้อยเดี๋ยวไปส่งให้นะครับสวัสดีครับ